ข้อความจาก Adama สวัสดีมนุษย์ทั้งหลาย ฉันไม่ใช่มหาปุโรหิตแห่งเทลอส ดังนั้นฉันขอแนะนำตัวอีกครั้งฉันคือ Adama จากสภาสูงแห่งเลมูเรียนผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์หายนะของทวีปที่จมลงเมื่อนานมาแล้วบนแผ่นดินแม่ไกอาเราอาศัยอยู่ในความจริงมิติที่หกของโลกชั้นในเรามีภูเขาลูกใหญ่ซึ่งใหญ่กว่าภูเขาใดๆที่คุณมีอยู่บนพื้นผิวโลกแต่เราไม่ได้อยู่ในภูเขาชาสตา ชาวเลมูเรียนอาศัยอยู่ในกาแล็กซี่อันไกลโพ้นบนดาวเคราะห์ ที่ชื่อว่านิวเลมูเรีย อารยธรรมกาแล็กซี่ไม่มีนักบวชชายและพวกเขาไม่นับถือศาสนา มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่นับถือ เผ่าพันธุ์กาแล็กซี่บางเผ่า มีนักบวชหญิงซึ่งล้วนแต่เป็นผู้รักษาโรค ผู้เยียวยา ฉันไม่ได้เป็นนักการทูตและทูตของมนุษยชาติไปยังประเทศต่างๆในกาแล็กซี่ ดูเหมือนว่ามนุษย์จะไม่สามารถรับข้อมูลที่ถูกต้องได้โดยการแต่งเรื่องเท็จเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตแห่งแสงเรากำลังรอให้การยกระดับเกิดขึ้นบนดาวของคุณจากข้อมูลที่ฉันได้รับมาจนถึงตอนนี้จากสภาสูงของกาแล็กซี่มีความเป็นไปได้สูงมากที่มนุษย์กลุ่มเล็กๆจำนวนมากจะยกระดับมากกว่าที่คาดไว้ซึ่งส่วนใหญ่เป็นจิตวิญญาณของกาแล็กซี่ มนุษยชาติที่เหลืออาจถูกย้ายไปยังสถานที่อื่นที่ห่างไกลจากกาแล็กซี่นี้เว้นแต่จู่ๆจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษย์จะถูกยกระดับขึ้นมาสู่เงื่อนไขที่จำเป็นสำหรับการเสด็จสู่สวรรค์ครั้งใหญ่ ขณะนี้มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่ต้องการไม่สนใจยกระดับความสั่นสะเทือนของพวกเขาเลยและกำลังรอให้คนอื่นทำสิ่งที่ทางจิตวิญญาณที่จำเป็นสำหรับพวกเขาจากการสังเกตการกระทำของพวกเขาอย่างระมัดระวังในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาอารยธรรมของฉันจะรวมตัวกับพี่น้องของฉันในอนาคตพร้อมกับโลกบ้านเกิดของเราหากเราเข้าถึงความถี่ที่จำเป็นเพื่อพาเราไปสู่มิติที่ เจ็ด จากนั้นจึงไปยังมิติที่ แปด ดาวเคราะห์เลมูเรียใหม่เป็นมิติที่ แปด ดังนั้นเราต้องไปถึงระดับของความสูงทางจิตวิญญาณนี้เพื่อที่จะสามารถอยู่ที่นั่นได้โดยไม่มีปัญหาหรือความเสียหายใดๆต่อร่างกายแห่งแสงของเราสิ่งมีชีวิตแต่ละอย่างต้องพร้อมที่จะอยู่ในความถี่สูงเหล่านี้มิฉะนั้นร่างกายแห่งแสงของพวกเขาจะหายไปเราใช้เวลาหลายพันปีในการเพิ่มความถี่ของเราไปยังมิติที่หก และตอนนี้เราเกือบจะอยู่ในมิติที่ เจ็ด แล้วหลังจากนั้นก็จะง่ายขึ้นมากสำหรับเราที่จะกระโดดเข้าสู่มิติที่ แปด ฉันประหลาดใจมากที่มนุษย์จำนวนมากปฏิเสธที่จะเข้าใจและละทิ้งคำแนะนำของสิ่งมีชีวิตแห่งแสงแห่งกาแล็กซี่ในการทำงานเพื่อเพิ่มความถี่ให้สูงขึ้นของคุณทุกวัน แน่นอนว่าคุณสามารถยกระดับกาลเวลาไปสู่มิติที่สูงขึ้นได้ แต่เพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นจากนั้นคุณจะถอยกลับเนื่องจากคุณต้องรักษาระดับการสั่นสะเทือนนั้นไว้ มิฉะนั้นร่างกายจะไม่สามารถรับมือกับแรงกดดันสูงจากแสงได้ มิติแต่ละมิติต้องการการปรับในระดับที่แตกต่างกันเพื่อให้สามารถอยู่ที่นั่นได้โดยไม่มีผลข้างเคียงที่ร้ายแรงใดๆอารยธรรมกาแล็กซี่ของเราพยายามทำการทดลองว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากคุณยกใครสักคนจากอาณาจักรที่หกไปสู่อาณาจักรที่แปดผลลัพธ์ออกมาไม่ดีนัก พี่น้องของฉันบางคนถูกบังคับให้ออกจากร่างแห่งแสง พวกเรามีหน้าตาคล้ายกับมนุษย์แต่มีรูปลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบ มากขึ้นหลังจากที่ร่างกายของเราถูกแทนที่ด้วยกลุ่มแสง ในรูปแบบขั้นสูงที่มีความทนทานต่อสิ่งแวดล้อมและแรงกดดัน มิติที่แตกต่างกันลักษณะของเรามีความชัดเจนมากเรายังสวมชุดแสงทับร่างกายของเราซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์ใดๆก็ได้ที่เราต้องการวิธีนี้ทำให้หลายอารยธรรมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราดูเป็นอย่างไรซึ่งช่วยรักษาความปลอดภัยให้กับชาวเลมูเรียนเนื่องจากมีอารยธรรมที่ไม่เป็นมิตรมากมายในจักรวาลขนาดใหญ่ในอดีตเราไปถึงความจริงมิติที่แปดแล้วและทวีปเลมูเรียนบนดาวเคราะห์ของคุณก็ถูกทำลายล้างเนื่องมาจากอัตราที่ใหญ่โตและความกระหายในอำนาจระหว่างกัน มนุษย์ยังมีหนทางอีกยาวไกล คุณยังคงสร้างอัตตา ของคุณและกระตุ้นอารมณ์ของคุณได้อย่างง่ายดายโดยเฉพาะ อารมณ์เชิงลบเพียงเพราะสิ่งมีชีวิตแห่งกาแล็กซี่และแสงพยายามนำความจริงมาให้คุณเกี่ยวกับสิ่งใดๆหรือใครก็ตามปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมกล่าวหลายครั้งว่าตามกฎสากลไม่มีทางลัดสำหรับเผ่าพันธุ์ใดๆที่จะกลายมาเป็นอารยธรรมกาแล็กซี่ไม่ว่าคุณจะตอบสนองต่อสิ่งมีชีวิตแห่งแสงอื่นหรือชั้นที่สื่อสารผ่านช่องทางนี้อย่างไรผลลัพธ์ก็จะเหมือนกันไม่มีงานไม่มีผลลัพธ์สิ่งมีชีวิตแห่งแสงทุกตัวที่ย้ายจากมิติที่ต่ำกว่าไปยังมิติที่สูงขึ้นรู้ความจริงเกี่ยวกับงานทางจิตวิญญาณที่จำเป็นต้องดำเนินการผ่านการทำสมาธิเงียบๆทุกวันเพื่อไปสู่ระดับที่สูงขึ้น เมื่อไม่นานนี้คุณมีเหตุการณ์ผิดปกติซึ่งเกิดขึ้นในโลกของคุณมนุษย์ที่กำลังพายเรือคายักอยู่ที่ชายฝั่งของชิลีในช่องแคบมาเจลลัน ถูกปลาวาฬหลังค่อมกลืนกินเข้าไปชายคนนี้รอดชีวิตและเขาสบายดีโดยไม่มีอาการบาดเจ็บจากการเผชิญหน้าครั้งนี้เพราะปลาวาฬคายเขาออกจากปากหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีแล้วทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นกับมนุษย์คนนี้เขาอยู่ผิดที่ผิดเวลาเพราะการสั่นสะเทือนต่ำของเขาเพราะปลาวาฬหลังค่อมไม่ได้สนใจที่จะกินเขา สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลตัวนี้ขึ้นมาที่ผิวน้ำเพื่อรับออกซิเจนเท่านั้น โปรดจำไว้เสมอว่ายิ่งความถี่ของคุณต่ำเท่าไรคุณก็จะดึงดูดและประสบกับเหตุการณ์และปัญหาด้านลบในชีวิตของคุณมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งความถี่ของคุณสูงขึ้นเท่าไรคุณก็จะดึงดูดเหตุการณ์และประสบการณ์เชิงบวกมากขึ้นเท่านั้นเสมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดชีวิตคุณและจับคู่ความถี่ของคุณโลกภายนอกของคุณในความเป็นจริงนี้สะท้อนส่วนภายในของคุณเหมือนกระจกเงาวิธีที่ดีที่สุดในการยกระดับความถี่ของคุณคือการนั่งสมาธิเงียบๆทุกวันหากคุณต้องการที่จะก้าวขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้นจงกำหนดชะตากรรมของคุณเองและอย่ารอให้ผู้ช่วยให้รอดพาคุณไปที่นั่น ไม่สำคัญเลยหากผู้นำมนุษย์คนใดทำอะไรที่เป็นบวกให้คุณในชีวิตของคุณในความจริงสามมิตินี้มันจะไม่มีผลใดๆในการกำหนดว่าคุณจะก้าวขึ้นสู่มิติที่ห้าหรือมิติที่สูงกว่า เส้นทางแห่งการตรัสรู้คือการเดินทางของจิตวิญญาณของคุณสิ่งที่คุณใส่เข้าไปคือสิ่งที่คุณจะได้รับไม่มีความลึกลับใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเหตุใดคุณจึงจะก้าวขึ้นจากโลกไปสู่ดินแดนที่สูงขึ้นหรือไม่โปรดรับพรและความรักอันยิ่งใหญ่จากฉันขอบคุณทูตแห่งกองกำลังแสงแห่งกาแล็กติก มีเพียงคุณเท่านั้นที่เป็นกัปตันของวิญญาณของคุณผู้ที่จะตัดสินจุดหมายปลายทางต่อไปของคุณและไม่มีใครอื่นอีก Adama ถ่ายทอดโดยเอเรนา เวลาสเกส ทูตแห่งกองกำลังแสงแห่งกาแล็กติก